นึกภาพบรรยากาศของทีมฟุตบอลครับที่มีพลังดึงดูดนะครับทีมฟุตบอลเช่นลิเวอร์พูลแมนยูนะครับขนาดทีมฟุตบอลเนี่ย ที่ดีๆยังสร้างได้ แล้วทีมพิเศษครับที่สร้างขึ้นมาบนประเทศไทย แล้วสามารถช่วยให้เกิดการพัฒนาคนกระจายไป เท่านั้นยังไม่พอยังช่วยให้เกิดการพัฒนาทีมและพัฒนาปัจจัยทั้งปวงทำให้ประเทศไทยเนี่ย มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ทำไมจะทำไม่ได้ถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะชวนพวกเรานึกถึงเคยได้ยินไหมครับ กับดักรายได้ปานกลาง กับดักหนี้ กับดักความจนหรือหรืออะไรแบบ รวยกระจุกจนกระจายทุกท่านครับผมไม่ได้ มาบอกว่า ให้พวกเรา ไปแก้ปัญหาเหล่านั้น นึกภาพครับมีการศึกษาบางรูปแบบท่านเชื่อไหมครับว่า มีคนที่เข้าวิจัยมาแล้วว่าการศึกษาบางรูปแบบเนี่ย ทำลายความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทำลายการเข้าถึงและพัฒนาศักยภาพที่แท้จริงของคน ให้กลายเป็นขีดความสามารถด้านต่างๆมันเหมือนกับดักทางสติปัญญา ท่านคิดว่ามันมีจริงไหมผมไม่ได้บอกว่าให้ประเทศไทยของเราเนี่ย ไป แก้ไขปัญหาให้เราพ้นกับดักรายได้ปานกลาง กับดักหนี้หรือกับดักทางสติปัญญา แต่ผมบอกว่า ให้บอกต่อวิดีโอนี้ไปครับ แล้วไปสร้างทีมพิเศษที่จะสามารถทำได้ขึ้นมาแล้วทีมพิเศษนั้น จะสร้างองค์ความรู้ที่ใช้การได้สร้างเครื่องมือที่ใช้การได้ ทำให้เกิดการพัฒนาตนพัฒนาทีมและพัฒนาทั้งปวงซึ่งก็หมายถึงการหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง หลุดพ้นจาก กับดักทางสติปัญญาจุดเดียวครับที่มันจะไม่เกิดขึ้น ก็คือการที่ญาติไม่ได้บอกต่อวิดีโอชุดที่หนึ่งหรือชุดที่หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสามนี้ไปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าส่วนตัวผมนะผมก็มั่นใจว่าผมมีชุดข้อมูลชุดวิธีการที่จะนำไปสู่การสร้างทีมนั้นแล้ว มองไปอีกทางหนึ่งครับการที่เราบอกต่อให้ ญาติทั่วไทยเนี่ยได้ลองพิสูจน์ เกิดการจุดประกายขึ้นมา คนเรามีความรู้ความสามารถมากมายครับ คนเราสร้างทีมฟุตบอลก็ได้ คนเราสร้างสมาร์ทโฟนก็ได้มันมีคนที่เป็นคนเก่งที่เรายอมรับต้องยอมรับเขาเก่งแหละทีมที่ทำสมาร์ทโฟนขึ้นมา ทีมที่เป็นอีลอน มัสก์อะไรพวกนี้นะครับ เขาเป็นคนต่างชาติแล้วทำไมล่ะครับ คนไทยสักคนหนึ่ง จะคิดแนวคิดที่เรามีทีมพิเศษ แล้วนำไปสู่การ สร้าง คือพัฒนาคนจะพัฒนาอะไรให้เริ่มที่การพัฒนาคน การพัฒนาคนที่ได้ผลเนี่ย เราไปลองมันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าตามตามลำพังผมเองเนี่ยทำได้ ผมใช้คำว่าทีมนะครับ ก็คือเปิดโอกาส ให้ผมหรือตัวท่านหรือใครก็แล้วแต่ ที่จะมารวมเป็นทีมที่พิเศษ ที่สามารถทำได้จริงๆ ให้เราพ้นกับ กับดัก กับดักเกี่ยวเรื่องการเงิน กับดักเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญา กับดักเกี่ยวกับเรื่องการที่เราไม่สามารถที่จะก้าวไปถึงการติดตั้งนิสัยดีๆ ให้กับตนเองและทีมของพวกเรา กับดักเหล่านั้น เราขจัดมันไปนะครับ ด้วยอะไรครับ ด้วยการกรุณาครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไปบ่อยๆตลอด แล้วเกิดการสร้างทีมพิเศษขึ้นมาจริงๆ ในแผ่นดินไทยของเรา ขอความกรุณาอย่างจริงจังนะครับ สารภาพไว้ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูด แต่ขอร้องว่าชดเชยด้วยการที่ท่านตั้งใจฟังหน่อย อาจจะฟังซ้ำก็ได้ แล้วช่วยบอกต่อให้ญาติชาวไทยได้พิสูจน์ บอกต่อเพื่อจุดประกายนะครับ อย่างน้อยสุด อยากให้ดูไปดูวิดีโอหมายเลขหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม ชื่อเดียวกันนี้แหละ ร่วมด้วย ขอกันจริง ขอกันจัง ขอบคุณครับ